ต้องเปลี่ยนอดีตให้ได้นะกี้
คนสวยเป็นสาวหน้าหมวยชอบลอตเตอรี่
สู้ๆนะมากกี้
อาตีมันถามมาเขาก็ว่าก็ตอบกลับไปว่ามันอยู่ไหนก็ไม่รู้อีเหี้ย
ลุยคือมึง ไม่ทันแล้วคุณ
อากงเขาเป็นช่างเย็กจักรเขาชอบเย็กยักยักเขาชอบรักเย็กเย็กยาเย็กเช้าเย็กบ่ายเย็กค่ำ
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้วในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง ไชน่าทาวน์ ชะช่า ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับงั้นเราไปเริ่มกันเลย ไชน่าทาวน์ชะช่าว่าด้วยเรื่องของกี้เด็กสาวมหาวิทยาลัยที่เกิดมาพร้อมกับโชคชะตาที่เรียกได้ว่าดวงซวยมาตั้งแต่เกิดก่อนที่จะมีอาแปะมาทักว่าเพราะต้นตระกูลของเธอนั้นอดีตเคยเป็นอั้งยี่ตัวร้ายและมีจุดจบที่อดสูชาวบ้านพากันรุมสาปแช่งทำให้ผลพวงของคำแช่งยังตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นทำให้เธอจำใจขอลองทำพิธีนอนลงศพเพื่อล้างซวยแต่ปรากฏว่าเรื่องประหลาดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาอีกทีพบว่าตัวเองอยู่ในร่างของตีหนุ่มที่เป็นมือขวาคนสนิทของเหล่ากงของเธอเมื่อเกือบร้อยปีก่อน การ comeback งานกำกับอีกหนในครั้งนี้ของลุงรงถือว่ายังคงรักษามาตรฐานความเป็นนักสร้างหนังของเขาไว้อย่างเสมอต้นเสมอปลายเทคนิคและจังหวะการหยอดมุกสร้างอารมณ์ให้กับคนดูยังแพรวๆไม่มีเปลี่ยนเพียงแต่ว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไปเป็นสิบสิบปีแล้วต้องยอมรับว่าบางโทนและบางลีลาของลุงรงก็ค่อนข้างจะตกยุคไปประมาณหนึ่งแล้วเช่นกัน ฝีมือทำหนังของลุงรงในครั้งนี้ถือว่าก็ไม่ได้แย่แต่ก็จัดได้ว่ายังไม่ได้ดีเพราะหนังเต็มไปด้วยจุดบกพร่องชนิดที่คงจะไม่มานั่งสาธยายอะไรขนาดนั้นเพราะบางจุดที่พยายามมองข้ามแต่ก็ยังปรากฏอีกจุดที่บกพร่องอยู่ไปตลอดหนึ่งร้อยนาทีนิดๆขององค์หนังแม้ว่าคอนเซปต์และโครงเรื่องของไชน่าทาวน์ชะช่าจะค่อนข้างเข้าท่าอยู่เหมือนกันแต่แอบเสียดายที่วิธีการปรุงแต่งของที่มีอยู่ในมือนั้นยังทำได้ไม่ถึงรสชาติมันยังขาดขาดเกินเกินไปหมดแอบตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะตอนที่หนังจบแล้วเห็นเครดิตรายชื่อผู้สร้างขึ้นมาพบว่า ไชน่าทาวน์ชะช่ามีทีมเขียนและขัดเกลาบทหนังเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่า ห้า คน ซึ่งแอบชำเลืองเห็นชื่อผู้กำกับหนังสุดฮาประจำยุคนี้ มีส่วนร่วมช่วยปรุงแต่งด้วยพอเห็นเช่นนี้ ก็ค่อนข้างรู้สึกผิดหวังขึ้นมาทันที เพราะได้ตัวท็อปๆทั้งนั้นแต่การปรุงแต่งเรื่องราวในหนังออกมานั้นเต็มไปด้วยจังหวะที่สเปะสปะไร้แก่นสารไม่สักหน่อย ถึงจะมีข้อดีตรงที่หนังชูประเด็นหลักได้ค่อนข้างเข้มแข็งดีอยู่ ไชน่าทาวน์ชะช่ายังต้องไปแก้ที่ตัวบทหนังอีกเยอะเลย เพราะมันกลายเป็นแม่แรงหลักที่ช่วยประคับประคองทุกสิ่งของหนังเรื่องนี้ ประเด็นที่ค่อนข้างแข็งดีแต่สุดท้ายก็ดันมาโดนกลบไปด้วยจังหวะของมุกตลกห้าบาทสิบบาทสไตล์ตลกคาเฟ่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่เก่าและเชยไปเสียแล้ว ซึ่งถ้าใครเป็นคนเส้นตื้นก็น่าจะขบขันนำอารมณ์พอได้ แต่ถ้าไม่ก็แทบจะไม่สร้างปฏิกิริยาใดๆกับคนดูได้เลย เพราะมันเป็นมุกซ้ำๆที่หาดูได้ทั่วไป องค์ประกอบงานสร้างของไชน่าทาวน์ชะช่าก็เป็นไปตามทุนที่ได้เลย production ของหนังก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรสักเท่าไหร่หนังมีความพีเรียดปะปนอยู่แต่การสร้างแวดล้อมและฉากต่างๆนั้นก็ยังดูไม่ค่อยสมจริงและกลมกลืนมากนักแบบว่าพอถูไถไปได้การทำบรรยากาศโดยรวมออกมายังไม่ค่อยมีมนต์ขลังซึ่งก็พยายามจะทำเป็นมองไม่เห็นและผ่านไปเช่นกันและต้องชื่นชมก็คงจะเป็นงาน costume ที่ถือว่าเก็บรายละเอียดความเป็นไทยจีนในยุคสมัยนั้นได้น่าพอใจถึงอาจจะไม่ได้เป็นงานเสื้อผ้าที่ละเอียดยิบอะไรขนาดนั้นแต่ต้องยอมรับว่าเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดงในภาคย้อนอดีตมีส่วนช่วยในการเซตไทม์ไลน์ของหนังให้ดูมีความสมจริงได้ดีอยู่ในระดับที่พึงพอใจ ส่วนภาคทางด้านการแสดงนั้นถึงตัวหนังเรื่องนี้จะชูโรงความโดดเด่นให้ อเล็กธีรเดช กับ มิ้นท์รันรวี เป็นคู่พระนางตัวนำแต่น่าเสียดายที่รูปร่าง และการดีไซน์บทบาทของพวกเขาในหนังเรื่องนี้ค่อนข้างไร้เสน่ห์แทบจะไม่สามารถขับตัวละครของพวกเขาออกมาได้ นอกจากจะเป็นเพียงการแสดงสวมบทบาทนั้นๆในจบไป แต่กลายเป็นว่าสปอตไลท์ไปจับจ้องอยู่ที่ มาดจุฑาวุฒิแทนนับว่าเป็นอีกคนที่ค่อนข้างรับบทหนัก และเป็นตัวละครเดินเรื่องที่สำคัญการที่ต้องมารับบทชายในร่างหญิงแม้ว่าจะไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่ แต่เขาก็ถ่ายทอดออกมาได้ในลักษณะเคอะเขินเป็นธรรมชาติอย่างน่าเอ็นดูถือว่าเขาเป็น character ที่มาช่วยแบกหนังเอาไว้อย่างหนักอึ้งเป็นได้ทั้งมือขวา และยังมีเคมีความจิ้นที่เข้ากับนักแสดงชายด้วยกันเองได้สุดจึ้ง ขณะที่ทีมนักแสดงสมทบคนอื่นๆ ก็เป็นไปตามเนื้อผ้าของหนังตลกแนวนี้ เพราะแทบจะยกทีมตลกคาเฟ่คนสนิทของผู้กำกับมาทั้งแผงไม่ว่าจะเป็น นุ้ยเชิญยิ้ม จิม ชวนชื่น หรือ ธงธงมกจก แท็กทีมกันมาสร้างสีสันและยิงมุกทั้งที่ตลกและไม่ตลกปะปนกันไป พร้อมทั้งเหล่านักแสดงรับเชิญที่มาเพียงแค่มีซีนความสนุกแบบ service แฟนหนังได้พึงพอใจตลอดทั้งเรื่อง โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าไชน่าทาวน์ชะช่าเป็นหนังตลกปนแอคชั่นแฟนตาซีที่มีเสน่ห์และเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มันคือหนังตลกที่เต็มไปสู่สำเร็จแบบที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยกันดีสูตรเดิมที่น่าจะได้สัมผัสกันมา สิบถึงยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งการกลับมาทำหนังในครั้งนี้ของลุงรงก็สัมผัสได้ว่าเป็นการ comeback ด้วยความคิดถึงและพกไอเดียที่เขาอยากจะถ่ายทอดออกมา เพียงแต่ว่าจังหวะและลีลาในการสร้างคอนเทนต์ในยุคนี้ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปเร็วสไตล์การทำหนังของลุงรงไม่ได้แย่อะไร แต่ก็ยังไม่ใช่ผลงานที่ดีนัก เพราะลุงรงก็เคยสร้างงาน masterpiece ของตัวเองเอาไว้ในระดับขึ้นหิ้งมาแล้ว ครั้งนี้อาจจะห่างหายทิ้งช่วงกับการนั่งเก้าอี้ผู้กำกับและผู้สร้างไปเสียนาน ก็หวังว่าถ้ามีเรื่องต่อไปจังหวะการทำหนังของลุงรงน่าจะแจ่มขึ้น และเราก็เชียร์และอยากให้มีหนังที่ลุงรงทำออกอีกในภายภาคหน้า สรุปมวลรวมแล้วไชน่าทาวน์ชะช่ายังคงเป็นหนัง rom-com ไทยแนวจีนตระกูลใหญ่ที่เราเคยเห็นเคยดูมานักต่อนักแล้วแต่การกลับมาของหนังแนวนี้ครั้งนี้ในรอบหลายปี จึงทำให้หวนนึกถึงบรรยากาศ และองค์ประกอบบางส่วนของหนังที่ชวนอยากเห็นหนังไทยแนวนี้อีกเยอะๆแม้จะจำเจในข้อเสียจนเหนื่อยใจ แต่ไม่ปฏิเสธว่าก็คือแนวหนังที่เราถวิลหาจริงสำหรับคะแนนผมจะให้ไว้ที่ หก เต็ม สิบ สำหรับหนังสไตล์แนวนี้ตลกย้อนยุคฮาๆของพี่จตุรงค์ก็ไม่ควรพลาดจตุจักรกันไปผมก็ขอกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับ ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ